ที่ PTT Station นี่คืออีลอน อย่าเรียกอีได้ไหมครับ คุณลอนมาชาร์จไฟที่นี่เป็นประจำ
เออ
ดูแกยุ่งตลอดเวลาเลย
ว่าไง
ชิมไหมคะ
โอเคครับ
นี่คือคุณหม่อม ปกติแกชอบอาหารญี่ปุ่น แต่วันนี้เจอปั้นคลิปไปเต็มๆ น้องหลินมากับพี่สาว เธอ
ขาหักค่ะ
คุณคงเดาไม่ออกว่าอีกไม่กี่วินาทีจะมีอะไรเกิดขึ้นกับสามคนนี้ เกิดความสุขครับ คุณลอนมีความสุขกับท้องฟ้าใสปราศจากมลพิษ ที่รถ EV ของเขามีส่วนช่วย คุณหม่อมมีความสุขกับของที่เขาชอบ
อุไม่
อุยชิ
Delicious ปังปุริเย่สุดยอดล้ำเลิศจริงๆ อร่อยมาก
ซึ่งแน่นอนแม่ค้าก็สุขด้วย น้องหลินก็มีความสุขกับสิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่ารักอ๋อไม่ใช่ สิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่า slope ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แค่คุณแวะมาก็ได้เติมเต็มความสุขให้กันและกันโดยไม่รู้ตัวที่ PTT Station